เห็นภาพข่าวการเดินทางไปยังประเทศมาเลเซีย ของนายกอนุทินชาญวีรกูล เพื่อไปลงนาม ในข้อตกลงสันติภาพ ระหว่างไทยกับกัมพูชา ตามความต้องการของ โดนัลด์ทรัมป์ ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ที่เป็นเจ้ากี้เจ้าการต้องการที่จะให้ไทยเนี่ยลงนาม แล้วก็เขาเองก็จะมาเป็นสักขีพยานด้วย ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มาก โดยปกติประธานาธิบดีอเมริกา ไม่ได้เดินทางไปไหนมาไหนง่ายๆแบบนี้ อันนี้มาที่มาเลเซีย คนที่ได้หน้าก็นายอันวาอิบราฮิม ประธานอาเซียน นายกรัฐมนตรีมาเลเซียหน้าบานเลย โดนัลด์ทรัมป์มาเอง และระหว่าง ทำพิธีลงนาม ที่โดนัลด์ทรัมป์เป็นสักขีพยานแล้วก็ลงนามด้วย แล้วก็ให้นายกรัฐมนตรีประเทศไทยนายอนุทินชาญวีรกูลได้ลงนาม ได้ขึ้นพูดบนโพเดียมพร้อมกับ นายฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา โดนัลด์ทรัมป์ก็นั่งฟังด้วยความสนใจและเอาใจใส่เป็นอย่างยิ่ง จับมือกันถ่ายรูปกันหลายช็อตมากอยู่นานมาก ถือว่า คุ้มค่าจริงๆสำหรับงานนี้ ผมไม่รู้ว่าใครได้ประโยชน์อะไรบ้างล่ะแต่ถือว่างานนี้ ได้หน้ากันทุกฝ่าย โดนัลด์ทรัมป์ก็อยากจะได้รางวัลโนเบล อันวาอิบราฮิมในฐานะประธานอาเซียนก็อยากจะได้หน้า ฮุนมาเน็ต ก็อยากจะใกล้ชิด กับโดนัลด์ทรัมป์ นายกอนุทินเราก็ ไม่ยอมเสียเปรียบประกบติด ใกล้ชิดกันเปลี่ยนที่นั่งกัน ถือว่าเป็นความโชคดีของนายกอนุทิน ยังไม่มีนายกรัฐมนตรีไทยคนไหนที่ใกล้ชิดกับประธานาธิบดีอเมริกาได้มากได้นานเท่ากับนายอนุทิน กับโดนัลด์ทรัมป์ ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จในข้อตกลงจะสำเร็จหรือไม่ก็ค่อยว่ากัน แต่ว่าภาพลักษณ์ต่อ ชาวโลก ถือว่าสำเร็จ ก็ยินดีกับนายกอนุทินด้วย ถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่ทำให้ประเทศไทยเสียหน้ามีบทบาท ได้ดีพอสมควรละ ก็ถือโอกาสนี้ แสดงความยินดีและก็ดีใจกับ คุณอนุทิน ชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีของไทยในฐานะคนไทยคนหนึ่งครับ